สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนย้อมสีสาคู แล้วก็มีวิธีการทำให้เม็ดสาคูมีเม็ดใสทุกเม็ดไม่เป็นไต นำไปต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ ในคลิปนี้จะมีสี่สีนะคะ มาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ สีแรกจะเป็นสีฟ้าอ่อน ใส่ดอกอัญชันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะในถุงชา แล้วก็ปิดถุงชา จากนั้นใส่ในถ้วยไว้ สีที่สองจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปเต็มหนึ่งช้อนโต๊ะ สีที่สามสีเขียวจะใช้ชาเขียวชาไทย สีที่สี่สีส้มจะเป็นชา Rooibos ค่ะ แล้วเติมน้ำร้อนลงไป ใส่น้ำร้อนลงไปประมาณสิบช้อนโต๊ะ เมื่อใส่น้ำร้อนครบทุกถ้วยแล้ว ก็จะกดถุงชาสักเล็กน้อย เพื่อให้สีออกมา แล้วก็พักไว้อีกห้านาที เพื่อให้สีของชาออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ หลังจากห้านาทีผ่านไป นำถุงชาขึ้นให้หมดทุกถ้วย และจะบีบมะนาวลงไปสักเล็กน้อย เพื่อจะทำให้เป็นสีน้ำเงินเข้ม ในตอนนี้อาจจะเห็นเป็นสีม่วงนะคะ แต่เมื่อสุกแล้วจะเป็นสีอีกสีหนึ่งค่ะ แล้วจะมาตวงสาคู Suppanuch ใช้ในปริมาณที่น้อย เพื่อทำเป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ ใส่ลงไปสีละหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วตั้งน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว จะนำชาทั้งสี่ถ้วยลงไปวาง ปิดฝาหม้อไว้ นึ่งชาเป็นเวลาห้านาที เมื่อผ่านไปห้านาทีแล้ว น้ำชาจะเริ่มร้อน จะเทสาคูลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้ครบทุกถ้วย เทไปแล้วก็รีบคนนะคะ คนเพื่อให้สาคูไม่จับกันเป็นก้อน เมื่อคนจนครบทุกถ้วยแล้ว ปิดฝา นึ่งเป็นเวลาสิบนาทีค่ะ อัตราส่วนระหว่างน้ำชาและสาคู น้ำชา สิบ ช้อนโต๊ะ สาคู หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง พอ สิบ นาทีผ่านไปแล้ว เปิดฝาหม้อ จากนั้นก็จะมาคนตัวสาคูอีกครั้ง คนทุกถ้วยเลยค่ะ เพื่อให้สาคูแยกออกจากกันเป็นเม็ดไข่เม็ดมันและไม่จับกันเป็นก้อน แล้วปิดฝาหม้อ นึ่งต่ออีก ห้า นาที สาคูก็จะเริ่มสุกใสแบบนี้ คนสักเล็กน้อยทุกถ้วยเลยค่ะ จากนั้นปิดไฟ แล้วก็จะปิดฝาหม้ออีกครั้ง พักไว้อีก สิบห้า นาทีค่ะ มาชมกันเลยค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้ว สาคูเริ่มเป็นเม็ดใสแบบนี้เลย แล้วจะนำสาคูไปล้างน้ำเย็นผ่านกระชอนตาถี่ ใส่สาคูลงไปในกระชอน แล้วเปิดน้ำล้าง ล้างจนกระทั่งสาคูเริ่มมีเม็ดสีใส คอยสังเกตค่ะ ถ้าส่วนตรงไหนยังมีเม็ดที่เป็นไตอยู่ ก็ล้างต่อไปเรื่อยๆ ล้างจนกระทั่งสีมีความสุกใสทุกเม็ด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้ว สาคูจะมีเม็ดสีที่สุกใสไม่เป็นไตเลยค่ะ มาชมในส่วนของสีม่วงที่เราใส่ลงไป เมื่อล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีจะค่อยๆจางลงจนเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ค่ะ เปรียบเทียบสองสีค่ะ สีที่เป็นสีน้ำเงินเข้มคือสีที่บีบมะนาวลงไปในดอกอัญชัน ส่วนสีฟ้าคือสีที่ไม่ได้บีบค่ะ สีเขียวก็เช่นกัน ล้างจนกระทั่งสาคูเริ่มมีเม็ดสุกใส สีส้มทำแบบเดียวกันหมดเลยค่ะ จะได้สีที่มีความสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็มีกลิ่นหอมของชามากๆ ข้อดีในการย้อมสีสาคูด้วยวิธีการนึ่ง สามารถทำได้ครั้งละหลายๆสีในคราวเดียวกัน สาคูที่ได้นี้นำไปต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้อีกหลากหลายเมนูเลยค่ะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ได้สีสันที่สวยงามมากๆ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ